สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้มาพ้อกันวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ พ้อกันกับแนวทางฮานอยครับพี่น้องสามฮานอยมื้อนี้ชุดรวมครับ ชุดรวมวันนี้วิ่งรูดห้าหก ห้าห้าหกหกครับ สำหรับหมู่บ้านนี่เนาะ หมู่บ้านนี่เขาสามฮานอยเนาะหมู่บ้านเนาะ ฮานอยพิเศษเดี๋ยวออกหาสี่ครับล่างนะครับพิเศษล่างห้าสี่ปกติล่างสี่ห้าออกตัวเก่าตัวนี้เนาะ บานนี้ก็ไปที่ วี พี ล่างเขาหนึ่งหาหมู่บ้านนี่โอ้มีแต่หาตัวนี้เนาะหมู่บ้านเนาะก็เขาไปสามน้อยหมู่บ้านนี่ มื้อนี้มาลุ้นกันต่อครับก็ยินดีกับผู้ติดตามหมู่บ้านเนี่ยให้วิ่งรูดไปหนึ่งกับสี่เมื่อวานนี้เนาะมื้อนี้ให้วิ่งรูดหากับหกมาลุ้นกันตัวบานนี้ที่นี่ก็ได้มาลุ้นกันต่อครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้เอาเด่นตัวใดแน่มื้อนี้ก็เด่นหาหนึ่งหาสี่นะครับหาหกหาเจ็ดหาแปดหาเก้าไล่ไปเลยว่ายังไงเน้นหาว่าสันเถาะไล่ไปเลยแล้วก็หกหนึ่งหกสี่หกแปดแต่ว่าตัวเน้นมื้อนี้เน้นให้อยู่นี่หาหนึ่งหาสี่หาแปดหกหนึ่งหกสี่หกแปดอ่ะตัวเน้นให้เอาไปพิจารณาครับพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งสักก่อนเนาะครับปัญหามันหมานครับก็อย่าหลายครับเอาพ่อพ่อได้รุ่นพี่น้องเอาพ่อได้รุ่นห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าหลายเลยเนาะ <laughs> อ่ะพ่อได้บางท่านบางคนเพิ่นถือแล้วก็พ่อได้ค่าปลาทูว่าซั่นหรือก็ดีตัวเนาะแต่ว่าในเว็บในเว็บนี่บาทสองบาทก็เล่นได้พี่น้องนะครับสำหรับในเว็บเนาะก็ใส่ทุนบ่หลายแต่ว่าก็สินอกเว็บหรือในเว็บก็ตามแต่ครับพี่น้องเขาก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเอาพอหอมปากหอมคอพอได้ลุ้นนะครับมันมีเขาไม่หลุดหรอกครับเรื่องเหล่านี้เนาะเอาล่ะให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่านเด้อวันนี้เด้อมันหมานรวยๆเฮงๆสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ